สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ ติดตามชมเกมการแข่งขันสนุกเกอร์ พี แปดสิบ ทรูจันทบุรีครับ สองพันยี่สิบ ครับโดยเฉพาะในการแข่งขันรอบ สามสิบสอง คนครับ นักสนุกเกอร์อย่างอิดจันทร์ครับเจ้าของแชมป์ประเทศไทย สี่ สมัยต้องพ่ายให้กับไฟนครนายกครับไปถึง สี่ต่อศูนย์ เฟรมครับ ในขณะที่ยุทธภพภาคพลครับหรือนุกจันทร์ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเอาชนะไบร์ทศรีราชาไป สี่ต่อศูนย์ เดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ
การแข่งขันสนุกเกอร์เก็บคะแนนสะสมประเทศไทยในรายการ พี แปดสิบ ทู จันทบุรีคัพ สองพันยี่สิบ Thailand Ranking สนามที่ เจ็ด ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามสุดท้าย รอบ สามสิบสอง คนเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ที่ห้องบอลรูมโรงแรม นิวเทเวอร์ลอดจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายอลงกรณ์ แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดเกมการแข่งขัน ซึ่งนักกีฬาท่านใดทำ maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จะได้รับเงินสด ห้าแสน บาทจาก Eminent Air และโต๊ะสนุกเกอร์ หนึ่ง ตัวจากตี พี ที เอส โอภาสสุวรรณราช การแข่งขันในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายคู่แรกเวลา สิบ นาฬิกา ยุทธภพภาพพจน์หรือนุกจันทร์ นักกีฬาทีมชาติไทยชุดเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกม ควงคิวคู่ชีพลงเล่นกับทางกนพงษ์ชัยกุล หรือไบร์ทศรีราชา นักสอยคิวดาวรุ่งแข่งระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม ปรากฏว่านุกจันทร์นักสอยคิวเจ้าถิ่นที่ได้กำลังใจจากกองเชียร์ บวกกับการฝึกซ้อมอย่างหนักในช่วงเก็บตัวทีมชาติไทย เอาชนะไบร์ทศรีราชาไปแบบขาดลอย สี่ต่อศูนย์ เฟรม ด้วยสกอร์ เก้าสิบต่อศูนย์ แปดสิบแปดต่อสามสิบสาม แปดสิบเอ็ดต่อแปด หกสิบสามต่อสิบเก้า ส่งผลให้นุกจันทร์เข้าสู่รอบ สิบหก ไปพบกับทางสุรเทพภูชแลมหรือช้างป่าโมก
ครับเกมวันนี้ก็ อ่าอาจจะด้วยน้องเขายังประสบการณ์ค่อนข้างน้อย วิธีการเล่นการจับโต๊ะอาจจะยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรมันก็เลยส่งผลให้เรามีโอกาส ที่จะทำทำแต้มได้บ่อยพอสมควรครับ แล้วก็ทำให้เราชนะในวันนี้ได้ครับ
แล้วน่าเจอกับพี่ช้างเป็นไง
กับพี่ช้างแน่นอนว่าหนักกว่านี้แน่ แต่ว่าเกมน่าจะต้องรัดกุมกว่านี้ แล้วก็ต้องละเอียดกว่านี้ เพราะว่าพี่ช้างเป็นมวย นักสู้ที่ค่อนข้างแม่นยำมากครับ
แล้วเตรียมแผนอะไรคิดว่าจะเล่นเกมแนวไหน
จริงๆก็ อาจจะดูจังหวะในเกมบนโต๊ะมากกว่าครับ ดูสถานการณ์บนโต๊ะมากกว่าว่าควรจะลุกจะรับจะบุกหรือจะอะไรยังไง ดีกว่า ครับ
สำหรับคู่ไฮไลท์ของรายการในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที อิสรากาชัยวงศ์หรืออิดจันทร์ เจ้าของตำแหน่งแชมป์ประเทศไทย สี่ สมัยลงเล่นกับบุญยฤทธิ์เกียรติกุล หรือไฟท์นครนายก อดีตแชมป์เยาวชนประเทศไทย สาม สมัย และมืออันดับ สี่ ของประเทศไทย ปรากฏว่าวันนี้อิดจันทร์แทงพลาดบ่อยเปิดโอกาสให้ไฟท์นครนายก
นักกีฬาทีมชาติชุดเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมเป็นฝ่ายไล่แทงเอาชนะอิดจันไปแบบสบาย สี่ต่อศูนย์ เฟรม ด้วยสกอร์ แปดสิบหกต่อสิบสี่ หกสิบสี่ต่อสี่สิบสี่ เจ็ดสิบสี่ต่อสิบหก ห้าสิบแปดต่อยี่สิบแปด ส่งผลให้ไฟนครนายกเข้าสู่รอบ สิบหก คนไปพบกับพัชระมาเยอะหรือจิ๋วเชียงราย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางไฟนครนายก และทางอิดจันกันครับ
ครับสวัสดีครับ ผมไฟนครนายกนะครับ
วันนี้เล่นกับอิดเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ตอนแรกก็ ตื่นเต้นครับ เจอกับพี่จันนะครับ เพราะว่าสนามนี้พี่เขาก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็รายการนี้พี่เขาเคยได้แชมป์ถึงสี่สมัย ผมว่าเขาต้องเตรียมตัวมาดีแน่ๆ แล้วก็แต่เกมวันนี้ออกมา จังหวะผม ได้ลูกตั้งๆมาเยอะครับ เพราะว่าพี่เขาหลุดมาให้ครับ รอบหน้าเจอกับพี่จิ๋วเชียงรายครับ วันนี้ก็ ผลงานก็ ดีครับ แต่ว่าผมก็ยังมีหลุดลูกง่ายๆครับ รอบหน้าก็จะพยายามพลาดให้น้อยลงครับ สำหรับรายการนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้อยากเข้าถึงรอบชิงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ให้อิดพูดถึงแผนปีหน้าจะวางอนาคตไงกับการเล่นสนุกเกอร์บ้าง
คือผมก็ต้องรอให้ถึงเวลานั้นก่อนนะว่า ว่าตัวเองยังยังมีความอยากอยู่หรือเปล่าครับ แต่ถ้าไม่ติดอะไรผมก็คิดว่าผมก็ยังเล่นอยู่ปกติครับ แต่ ก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมถ้าช่วงที่ไหนที่ feel ได้อยากแทงก็อาจจะไปแข่งครับ แต่อาจจะเป็นบางรายการหรืออาจจะทุกรายการก็รักษาอันดับไปเรื่อยๆครับ ก็ยังอยากอยู่ในอย่างน้อยๆก็อยู่หนึ่งในสามสองก่อนก็ยังก็ยังดีครับ แต่ถามว่าทุกวันนี้คือ
ก็
มัน คือมันความกระหายมันมันหายไปเกือบหมดครับ
อืมถ้าถามว่าความอยากความหายที่หายไปเนี่ยคิดว่าอนาคตอยากจะเป็น เรคคอร์ดแชมป์ประเทศไทย สมัยที่ห้าคนแรกของประเทศไทยไหม
คือจริงๆก็อยากนะครับ แต่ ถ้า feel feel มาหรือว่า มีความ กระหายอีกครั้ง ผมคิดว่าผมก็ยังยังอยากจะไขว่คว้ามันอยู่ครับ
มาต่อคู่ของพงศกรจงใจรักหรือท็อปจันทร์ รองแชมป์เยาวชนโลกปี หกหนึ่ง คงคิวคู่ชีพแทงได้อย่างแม่นยำเป็นฝ่ายสยบทวัฒน์สุจริตธุรการหรือวัดหัดใหญ่เจ้าของเหรียญทองกีฬาบิลเลียดซีเกมไปแบบ ขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ด้วยสกอร์ หกสิบห้าต่อยี่สิบ หกสิบเก้าต่อหก หกสิบแปดต่อสามสิบแปด และ เก้าสิบสี่ต่อสี่ ทำให้ท็อปจันผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนนั้นไปพบกับธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์หรือแมนนครปฐมอดีตแชมป์ประเทศไทยที่อายุน้อยที่สุด สำหรับโปรแกรมเกมการแข่งขันในวันที่ สาม พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกาเดชาวัฒน์พุ่มแจ้งพบกับจงรักบุญรอด เวลา สิบสองนาฬิกาพงศกรจงใจรักพบกับธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์ เวลา สิบห้านาฬิกาพัชระมาเยพบกับบุญยฤทธิ์เกียรติกุล และปิดท้ายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีภัสกรสุวรรณวัฒน์พบกับมงคลจูยิ้ม
ครับสำหรับบรรดาแฟนๆครับชาวสอยคิวครับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ เชิญชวนกันนะครับมาชมกันครับที่โรงแรมเทเวลลอดนะครับโดยเฉพาะเป็นการเข้าชมฟรีครับมีอาหารกินนะครับมาเยอะๆฮะในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ งานเลี้ยงดูปูเสื่อต้องบอกว่าเต็มที่แน่นอนครับส่วนเกมการแข่งขันครับก็ยังมีติดตามให้ชมนะครับยังไงก็มาติดตามแล้วก็มาชมกันครับสำหรับวันนี้ครับผมจุ้ยซิตี้ครับรายงานจากจังหวัดจันทบุรี